สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็อยู่ในแอปหมากฮอสไทยขั้นเทพนะครับ มาเล่นกับผู้เล่นทางบ้านนะครับ ก็ขึ้นไปก่อนครับ สีส้มเดินก่อนนะครับ ก็ขึ้นเป็นมาตรฐานนะครับ จังหวะนี้ก็เดิน ยี่สิบสอง นะครับ ทรงดาวนะครับ รูปปลานะครับของฝ่ายหงายนะครับขึ้นไปตามทรงนะครับ จังหวะนี้นะครับก็จะต่อ สิบเจ็ด หรือเปล่าครับ ขึ้นไป สิบเก้า เลยนะครับ ขึ้นไปให้เขายิงนะครับ ยิง สิบสาม มา สิบเจ็ด แล้วก็ยิง สิบห้า นะครับ กินตกนะครับ กักสองนะครับ ขึ้นไปเลยนะครับ จะต่อสองเราหรือเปล่าครับ หรือว่าจะเดินสามเหลี่ยมอ่าต่อแล้วนะครับ ต่อก่อนล่วงหน้านะครับ กินมากินกลับนะครับ ไม่โกงนะครับ ตก ยี่สิบสอง กักกลางเลยนะครับ ตำแหน่งนี้เดิน สิบแปด นะครับ เราจะมาหลอกล่อกันนะครับว่าหมากหงายจะเดินอะไร เดินสามมาเจ็ดนะครับ จังหวะนี้เราเดิน ยี่สิบสาม นะครับ เดิน ยี่สิบสาม ถ้า หมากหงายเดินผิดนะครับ นะครับ เดินผิดก็ อาจจะมีนะครับ มีเซอร์ไพรส์พิเศษนะครับ นะครับ จังหวะนี้ก็ ไปเลยนะครับ เดิน ยี่สิบสาม นะครับ อ่า เดิน สิบหก นะครับ สิบสอง มา สิบหก จังหวะนี้นะครับ มีแต้มนะครับ ลองคิดดูนะครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอกนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็จะโยน สิบเก้า นะครับ กินมานะครับ โยน ยี่สิบเจ็ด นะครับ กินตกฮอตนะครับ แล้วก็เดินนะครับ ยี่สิบ อ่า สามสิบ นะครับ สามสิบ ไป ยี่สิบหก นะครับ กินตกสามตาที่สามนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับก็ ทบทวนหน่อยนึงนะครับ ทบทวนนิดนึงนะครับ ก็เพื่อความชัวร์นะครับ ถ้าล่มและล่มไม่กลางแล้วจะ น่าอายนะครับ กินมาแล้วครับ โยน ยี่สิบเจ็ด ไปนะครับ ต้องกินครับ เดิน ยี่สิบหก เรียบๆนะครับ ตกตา สิบสี่ นะครับ กิน สิบเจ็ด กิน สิบ ตกสาม พอดีนะครับ จังหวะนี้ก็สามต่อนะครับ สวยสดงดงามนะครับ เกมที่หนึ่งนะครับ ผู้เล่นก็ยอมแพ้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ชนะไปนะครับ มาต่อกันเกมที่สองนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ สีส้มนะครับ คู่ต่อสู้ ไปครับ ขึ้นหัวเลยนะครับ ตัดหน้าไหม ไม่ตัดนะครับ ตามขึ้นไปเรื่อยๆครับ ก็ จังหวะนี้เดินสิบขึ้นไปครับ พอดีอ่ารูปเหมือนค้างคาวเลยนะครับ ตามภาษาผมจะเรียกค้างคาวนะ ตัดทิ้งนะครับ ตัดข้างตาที่สิบสี่ดีกว่าครับ ตัดทิ้งไปเลยครับ ครับ กินมาครับ กินเอาริมกินครับ ริมกินขึ้นมา ครับ ขึ้นมาทรงเดิมนะครับขึ้นไปครับ เป็นรูปมาตรฐานเหมือนเดิมนะครับ ก็คุมโซนไว้นะครับ ฉีกขึ้นริมนะครับตำแหน่งนี้ก็ สองไปหกนะครับ โดนต่อแล้วนะครับโดนต่อในตำแหน่งนี้นะครับ กินมากินกลับนะครับ ถ้าเราเปิดนะครับ เปิดสามไปแปด ให้สีส้มสีส้มจะล่มไหมครับ ล่มสิบสี่ โยนยี่สิบเจ็ดนะครับ กินตกสิบเจ็ดเขากินสองมาตาที่เจ็ดนะครับ ตาที่เจ็ดอ่า ฮอตยังเข้าไม่ได้นะครับตาที่เจ็ดก็ น่าจะเสมอได้นะครับ ลองดูนะครับ สามไปแปดนะครับสามไปแปดให้ ให้มาคู่ต่อสู้นะครับสีส้มได้ล่มนะครับ ไปครับ จะล่มเราหรือเปล่าครับโอ้โหไม่คิดเลยนะครับคู่ต่อสู้นะครับล่มแล้วนะครับ เราก็มาดูครับว่าล่มกลางหรือเปล่านะครับเดินสามสิบเอ็ด สามสองไปยี่สิบแปดครับกินตกสองตาที่เจ็ดนะครับตำแหน่งนี้นะครับ เราเดินสิบสองนะครับ เดินสิบสองคู่ต่อสู้ยังเข้าฮอตไม่ได้นะครับ
ครับ เข้าฮอตได้หรือเปล่าครับ
เข้าตาที่สามนะครับตาที่สามได้ตาเดียวนะครับ อ่าโดนบังคับครับตาตาที่สามตาเดียวครับก็เดินครับ สิบหกครับ จะวิ่งเข้าฮอตครับอ่าสิบเก้าครับ เรามาดูว่าจะกักเราอยู่หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็เป็น พลเมืองนะครับของหมากหงายนะครับก็มีมากกว่านะครับ มีมากกว่าในตำแหน่งนี้นะครับก็
ก็ คงต้องวิ่งก่อนแหละ
ขึ้นไปครับนะครับ ไปบีบนะครับไปบีบคั้นกันหน่อยนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ หยิบคั้นขึ้นไปเลยนะครับ อ่ากักไว้นะครับเราก็เดินสิบหกนะครับตำแหน่งนี้เราเดินสิบหก ถ้าเข้ากินเราก็จะเข้าฮอตนะครับนะครับ
เราก็จะเข้าฮอต
กินเราก็จะเข้าฮอตในตำแหน่ง น่าจะไป อ่ากินแล้วครับ วิ่งครับนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดไม่ได้นะครับต้องเดินยี่สิบห้านะครับยี่สิบเจ็ดก็เขาไม่กินเบี้ยนะครับเขาจะกินตกสามสิบเอ็ดนะครับอ่ะเราเข้าสามสิบเอ็ดนะครับ
เข้าฮอตก่อน
เกมนี้ก็เป็นรองครับเป็นรองนิดๆนะครับ เรามาดูตัวเบี้ยจุดอ่อนนะครับเบอร์สิบสี่นะครับเบอร์สิบสี่ เบอร์สิบอ้าวเดินจังหวะนี้ฟรีไหมครับเนี่ยนะครับเราไปจับตูดตาที่สิบเจ็ดนะครับ หมายเลขสิบสี่จะหนีไปไหนนะครับ
จับกินตูดได้ไหม
คู่ต่อสู้น่าจะพลาดนะครับตำแหน่งนี้นะครับ นะครับ ดูแล้วนะครับ ไม่น่าจะหนีไปไหนได้นะครับ เดินมาสิบก็โดนกินสองนะครับเดินมาตาที่เก้าก็โดนกินหนึ่งนะครับ ก็จะมีพลเมืองมากกว่านะครับ ตำแหน่งนี้ครับ สีส้มก็น่าจะแพ้นะครับนะครับ สีส้มก็ยอมแพ้ไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หมากฮอสไทยไก่เก้าฟ้านะครับ โปรดรับชมนะครับ ด้วยความบันเทิงครับ สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้และพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ